นิดค่ะขออนุญาตรีวิวค่ะรีวิวเพื่ออะไรรีวิวเพื่อให้คุณรู้ว่าการทำงานของนิดมีขั้นตอนอะไรบ้างรีวิวเพื่อให้ FC ที่เป็นอาชีพเดียวกับนิดไปปรับใช้กับการทำงานของคุณนะคะไม่ได้รีวิวเพื่อโอ้อวดค่ะนะคะเข้าใจตรงกันเนาะไปดูเทคนิคการทำงานของนิดค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำงานนะคะนิดโฟกัสปัญหาของคุณลูกค้าก่อนจะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุค่ะนะคะความย้อยความคล้อยนะคะตบกระชับนวดกระชับแล้วก็อบสมุนไพรทั่วทั้งตัวค่ะนะคะพออบสมุนไพรได้ที่แล้วเราจะมารันกล้ามเนื้อตั้งแต่เอ็นร้อยหวายค่ะดันขึ้นไปแล้วก็ลงขมิ้นดินสอพองกันทั้งตัวเพื่อผลัดเซลล์ผิวเพื่อผิวละมุนและอ่อนเยาว์และอ่อนโยนค่ะนะคะแล้วก็มา สลายซีลูไลท์ค่ะนะคะด้วยการปั่นค่ะนะคะ จัดแต่งไขมันบนใบหน้าเราต้องใช้ความ
ถามว่าที่นวดก็แค่พี่เอามือไปลูบไหล่ท่าสวยๆถามว่ามันได้อะไรไหม
ละเมียดละไมค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะเพราะว่าเราต้องดูปัญหาว่า มันเกิดจากจุดไหนนะคะที่ใบหน้าไม่ได้รูปนะคะ
มันได้แต่ความเพลิดเพลินเฉยๆแต่เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ย
ความไขมันความเหนียงค่ะนะคะความแก้มห้อยนะคะ
มันโกยกล้ามเนื้อไขมันขึ้น มันถึงจะได้ให้เรา
ค่อยๆปั่นค่อยๆกระชับนะคะ
ถ้าช่างมันไม่สวยท่าช่างมันโหดค่ะ
การปั่นกระชับนะคะต้องทำขณะที่
แต่เราต้องรู้ว่าปัญหาของคุณลูกค้าแต่ละท่าน
ไขมันยังร้อนตัวอยู่นะคะเพราะว่าการปั่นจะได้มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงค่ะนะคะ
ปัญหาคืออะไรเนี่ยความแก้มใหญ่เห็นไหม
การตบกระตุ้นไขมันใต้ผิวหรือเม็ดซีลูไลท์ใต้ผิวที่เป็นเม็ดโฟมค่ะนะคะจะต้องตบกระตุ้นเพื่อให้มันสลายได้ค่ะนะคะการอบสมุนไพรนะคะเปิดรูขุมขนการตบกระตุ้นหรือว่าการนวดกระตุ้นนะคะทำให้ซีลูไลท์เรียบเนียนได้ค่ะนะคะ
มีความคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์มาว่า
การทำงานนะคะ
ถ้านวดแรงขนาดนี้ขอตายดีกว่ามึงว่ามึงตาย
ต้องโฟกัสก่อนว่าจุดไหนที่ควรเอาออกจุดไหนควรที่จะโกยเข้าค่ะนะคะเพราะว่าการลบริ้วรอยนะคะจะต้องมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือคุณต้องใช้กัวซาแช่น้ำอุ่นเพื่อเคลียร์นะคะเพื่อเกลี่ยไขมันหรือเม็ดโฟมใต้ผิวให้มันดูเรียบเนียนให้มันดูกระชับได้รูปค่ะนะคะความย้อยความคล้อยนะคะพอโดน
ใครจะไปทำแรงขนาดที่ มันก็ต้องจังหวะของแต่ละคนไง
กัวซาอุ่นหรือว่าโดนอบสมุนไพรนะคะการจัดแต่งมันเป็นสิ่งสำคัญค่ะนะคะการลบเลือนริ้วรอย เล็กๆน้อยๆมุมปากนะคะหางตาหรือว่า สันดั้งนะคะมันจะต้องใช้ความละเมียดละไมค่อนข้างสูงค่ะนะคะแล้วก็มาสครับผิวด้วยสมุนไพรค่ะนะคะการสครับผิวด้วยสมุนไพรจะทำให้ผลัดเซลล์ผิวค่ะนะคะแล้วก็มามาร์กกาแฟค่ะเพื่อลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำค่ะนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่จะล็อกนะคะเรามากระตบกระตุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะมาเช็คว่าไขมันจุดไหนที่ไม่เข้าที่ค่ะนะคะ เพื่อความกระชับได้รูปของใบหน้าเพราะการล็อกคือการล็อกไขมันให้มันอยู่ตัวค่ะนะคะให้มัน firm ให้มันกระชับให้มันได้รูปแล้วก็มาล็อกทิ้งไว้ประมาณ40 นาทีค่ะนะคะการปั้นแต่งไขมันสันดั้งมันสำคัญมากค่ะนะคะลบเลือนริ้วรอยด้วยมือค่ะนะคะแล้วก็มาล็อกทิ้งไว้ค่ะประมาณ40 นาทีค่ะนะคะ ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือ คุณจะสังเกตนะเวลาลอกออกมานะคะหน้าจะกระจ่างใสค่ะนะมีชีวิตชีวานะเก็บรายละเอียดของไขมันท
หลักการทำงานของสงสัยนิดนึงว่าทำไมพี่ต้องเอาหั่น้ามาราดหน้าทุกครั้งที่พี่
วใบหน้าด้วย ไข่ขาวค่ะนะคะ
นวดขอบคุณเวลาวิ่ง 4 ทุ่มตี
ปิดรูขุมขนด้วยค่ะนะคะมาครับด้วยแตงกวาแช่เย็นค่ะเติมเต็มวิตามินให้กับผิว
2 เนี่ยนอนไม่หลับอะไรพี่แกบอกเด็ก อุ้ยแล้วหน้าแกเด็กมากโอ้ตอนนั้นก็
ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ การใช้ขวดน้ำแข็งนะคะ ปั่นไขมันเก็บรายละเอียดของไขมันจะทำให้หน้า firm หน้ากระชับได้รูปและกระจ่างใสค่ะนะคะ
งวดที่แล้วยังว่าได้น้อยนะ
มาถึงขั้นตอนการลงมาร์คทองคำค่ะนะคะตัวมาร์คตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ มีชีวิตชีวาค่ะ จะทำให้เนื้อมาร์คแนบชิดที่สุดก็คือการใช้กัวซาแช่เย็นค่ะ เพื่อเป็นรูขุมขนด้วยค่ะ เพื่อความกระจ่างใสของผิวนะคะ
ออกสารเคมีไปเลย
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญค่ะ คือการตบวิตามินกันทั้งตัวค่ะนะคะตบกระชับปรับ
มันไม่ได้ทำทั้งหัวมันไม่ต้อง มันต้องไม่ต้องเปียะอย่างนี้มันไม่ต้องเปียะหรอกแม่ทำหัวของแม่ละเอียดกว่าอีกที่เขาทำนี่เลย
นะคะ รูปหน้าเรียบร้อยแล้วก็มาตบวิตามินเติมเต็มวิตามินให้กับผิวทั่วร่างกายค่ะนะคะจะเน้นที่สุดก็คือ
ข้างหลังนี่ยาวเป็นนิ้วข้างหน้านี่
ต้นขาต้นแขนนะคะพุงหรือว่าหน้าท้องค่ะนะคะ
หน่อยเดียวเหมือนก็ทำทั้งหัวไม่ทั่วน่ะแล้วระดับพันน่ะสีแดงตัง
เพื่อความ firm เพื่อความกระชับเพื่อความได้รูป แล้วก็ใบหน้าที่กระจ่างใสค่ะการเติมเต็มวิตามิน
ก็ซื้อไปซื้อยูจีที่ไม่ใช้อ่ะ ออร์แกนิกอ่ะไม่ต้องเจอเคมีแรงด้วยผมนี่ก็ไม่เคยหยาบขนาดนี้
ให้กับคุณลูกค้า มันจะจึงเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานทุกครั้งทุกเคสค่ะ